สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามท่านผู้ชม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก วันนี้นะครับโจก็จะมาพูดถึงเรื่องของ แฟนคลับท่านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเบาหวานเลยท่านผู้ชม เป็นเบาหวานที่มีแผลเวอะหวะมากมายเลยนะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ อันนี้มาจากประเทศลาวนะครับ แฟนคลับของโจอยู่ ประเทศลาวนะครับ สวรรณเขตนะครับผม ทีนี้ญาติเขาเนี่ยอยู่ฝั่งทาง จังหวัดเวียงจันทร์นะครับ นครเวียงจันทร์แต่อยู่ฝั่งทางสุวรรณเขตไปแล้วนะครับเขาก็เป็นเครือญาติกัน ติดต่อกับโจมาทางสวรรณเขตเลยนะครับ โจก็ได้ส่งสมุนไพรไปให้นะครับ สมุนไพรสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่พิเศษที่สุดสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน นะครับ ก็คือเป็นแผลเวอะหวะนั่นแหละตามภาพเลยนะครับ ผมจะมีภาพให้ดู โจต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมที่กำลังทานข้าวอยู่แล้วก็เปิดดูนะครับ เพราะเป็นภาพที่หวาดเสียวนะครับ เป็นภาพที่ อันนี้ก็ผ่าเป็นมีดแหวก อันนี้ก็แหวกแล้วก็ โอ้แบบแดงฉานเงี้ยแล้วก็นี้มีน้ำหนองเหลืองไหล เดี๋ยวนี้นะครับ ภาพติดกันแล้ว ขาติดกันแล้วนะครับ ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องตัดขาใดๆทั้งนั้น อันนี้เคสนี้จากสวรรณเขตนะครับ ไม่ต้องตัดขาเขาก็ส่งภาพมาให้โจอีกที มีภาพเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าเป็นการยืนยัน เรียบร้อยแล้วสำหรับ มันต้องไปบำบัดเกี่ยวกับโรคของน้ำเหลืองนะครับ ทีนี้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยท่านผู้ชมเบาหวานเนี่ยขึ้นสูงๆเนี่ยนะครับ เรื่องการที่จะให้เนื้อติดกันเนี่ยมันยาก แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ได้ยากเลย มันเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ แล้วก็ในการใช้ตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในการไปขับสารพิษ ขับน้ำตาลในเลือดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันด้วย ความดันสูงด้วยนะครับ แล้วก็มีแผลเวอะหวะไม่มากมาย เราจะทำอย่างไรให้น้ำเหลือง และก็เนื้อเยื่อของเรามันหายไปแล้วก็ดี ท่านผู้ชม น้ำตาลลด ไขมันลด ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ แผลเนี่ยมันก็จะติดกันไปเองโดยอัตโนมัติ ผมอยากบอกให้หลายๆคนได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับแผลเบาหวานเนี่ย แผลเบาหวานที่ไม่ต้องตัดแขนไม่ต้องตัดขาเนี่ย โจก็ทำมาเยอะพอสมควรนะครับ แผลที่นิ้ว แผลที่ขานี่แหละส่วนของขาเนี่ยส่วนต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าเท้าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ลิ้นจะพันกันแล้ว นะครับผม แฟนคลับท่านนี้ก็อยู่สวรรณเขตนะครับ ก็ เขาก็คือโจก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับภาพนี้มาตลอดนะครับ เพราะว่าภาพนี้ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นคลิปต่อเนื่อง แต่ในอนาคตเนี่ยโจจะไปฝั่งสวรรณเขตและจะไปบ้านเขา นะครับ จะกลับไปหาลาวเลย แต่ไปต่อวีซ่าก่อน ว่างั้นนะครับ ทีนี้การที่จะไปหาแฟนคลับที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ เราต้องร่างกายก็ต้องฟิตพอสมควรท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไป หรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะเอาจุดหมายก็คือ มุกดาหารนะครับ ผมต้องไปหาอาจารย์ผมก่อนแล้วไปมุกดาหาร พอไปมุกดาหารเสร็จ ผมก็ข้ามไปฝั่งสวรรณเขต แล้วเดินทางไปอีกทีนะครับ อาจจะเป็นร่วมร้อยโลก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะรายละเอียดผมยังไม่ได้ถามนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของบาดแผลนะท่านผู้ชม บาดแผลที่เหวอะหวะนะ มีใครทำได้ไหม คือถ้าเจอ อย่างบ้านเราเนี่ย เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย ตัดเลยตัดขาเลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดเลยนะครับ ผมใช้ชาที่เป็นตำรับสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย มันเป็นตำรับหลายตัวอย่างนะครับ หลายตัวสมุนไพรที่อยู่ในซองชานั้นนะครับ ผมก็ได้เอามา ส่งไปให้เลยนะครับ ตังก็ไม่ได้คิดสักบาทเลยนะ เพราะเราอยากไปเที่ยวลาว และอยากไปเห็นคนไข้คนนี้ตัวเป็นๆนะครับ พูดจาพูดอะไรกันเนี่ยแบบดีๆกันเลย แล้วก็ได้ไปเที่ยวว่าบ้านเมืองเขาอยู่ยังไง เพราะว่าสาธารณสุขต่างๆ โรงพยาบาลต่างๆ อาจจะไม่ดีเทียบเท่ากับเมืองไทย เพราะเมืองไทยนี่ก็คือเข้าไปในโรงพยาบาลอะไรที่มีปัญหาเขาตัดเลยนะ ก็เหลือแต่คอไงที่ยังไม่ได้ตัด จริงไหม เข้าไปเนี่ยนะเขาเห็นขาเน่าๆงั้นนะใครจะปล่อย คือยังไงประเทศ เนี่ยประเทศเรานี่แหละนะครับผมไม่อยากออกชื่อ แต่เป็นประเทศเรานี่แหละโรงพยาบาลต่างๆ เนี่ย ตัดเลยนะ ถ้าเละอย่างเงี้ยนะเละอย่างนี้ตัดเลย นะครับ ขามาในรูปแบบอย่างเงี้ยตัดเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่คนเราเนี่ยท่านผู้ชมเกิดมาครบ32ประการเนี่ย จะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมนะครับ ได้คิดค้นชาเป็นตำรับ สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่ไปช่วยพี่น้องนะครับ แฟนคลับที่ทั้งในเมืองไทย ในประเทศเรานะครับ ทั่วโลกเลย และแม้แต่ประเทศข้างเคียงอย่างเช่นลาวสวรรณเขตท่านผู้ชม นี่แหละนะครับเอาแล้วทีนี้แผลนะท่านผู้ชม ก่อนที่มันจะดีได้เนี่ยนะ มันจะดีได้มันต้อง คือมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เอาเขาโทรมาหาผมวันที่15 มกราคม 2566 ไปถึงที่ลาวนั้นก็ประมาณร่วมๆอาทิตย์ท่านผู้ชมร่วมๆอาทิตย์เลย ก็ตกไปก็เกือบสิ้นเดือนมกรานั้นได้รับ พอเดือนเนี้ยเดือนกุมภาเนี่ยก็ยังไม่ได้นั่นเลยนะ ก็ยัง เนี่ยก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้วันที่20นิดๆเนี่ยเอานะ <coughs> ท่านผู้ชม นั่นเป็นอย่างนี้20 วันก็20 กว่าวันเองนะที่ขาติดกันแบบเนี้ย คืออาทิตย์ที่3เองอะนะครับของหลายๆคนเนี่ยอาทิตย์ที่3เลยนะมันจะติดกันสนิทเลยแผลนะครับอันนี้ถือว่าสีผิวต่างๆเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับมันโอเคเลยแล้วก็ดูภาพต่างๆไปนะครับภาพสุดท้ายจะเป็นภาพที่นะครับ ภาพที่ ปัจจุบันนะครับปัจจุบันตอนนั้นอ่ะเป็นตอนที่เดือนมกราคม2565 เอ้ย66นะ มกราคมวันที่15มกราคม2566ผมได้พูดคุยกับญาติคนไข้ นะครับที่อยู่สวรรณเขต และนะครับต่อมาเนี่ยผมก็ส่งไปกว่าเขาจะได้รับเนี่ยท่านผู้ชมกว่าจะไปถึงประเทศลาวเนี่ยก็ร่วมๆอาทิตย์ นะครับตีไปเลยนะครับเกือบสิ้นเดือน นะครับก็พอได้ชาแล้วผมก็บอกให้กินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ กินอย่างนี้เลยไม่ต้องห้ามอย่ากินเกินนะครับการกินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยอย่ากินเกินน้ำตาลมันจะลดเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นในการบำบัดนะครับในการบำบัดแผลที่เป็นเบาหวานเนี่ย มันใช้เวลาแค่20กว่าวันท่านผู้ชมมันก็แห้งติดสนิทกันแล้วจะเย็บอีท่าไหนนะถ้าไม่มีไปช่วยเรื่องของ น้ำตาลในเลือดไขมันในเลือด เรื่องของน้ำเหลือง ถ้าระบบในน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยยังไงก็ต้องโดนตัดขาแต่บังเอิญนะครับก็ได้มาผมก็ได้ออกคลิปเกี่ยวกับไม่ได้ตัดแข้งแท่งตัดขาอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแขนก็ไม่ได้ตัดมือก็ไม่ได้ตัดนิ้วก็ไม่ได้ตัดนะครับผมบอกได้เลยว่า20กว่าวันแผลคุณติดสนิทแล้วกันอันนี้ขนาดเนี้ย นะครับ อยู่ประเทศลาวเนี่ยนะครับอยู่ประเทศลาวแล้วก็ เมืองสวรรณเขตนะครับเพราะ ญาติเขาก็จะส่งภาพมาให้เขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งนะครับในอนาคตผมกับป๋าจุ๋ยก็จะได้ไปเยี่ยมคนไข้ที่สวรรณเขตเลยท่านผู้ชมผมขอจะให้พ่อตุ๋ยเนี่ยนะครับ ช่วยเดินทางพาผมไปเพราะว่าพ่อตุ๋ยเขาอยู่ สวรรณเขตนะครับต้องขออนุญาตออกชื่อนะครับผมก็ต้องกราบขอบคุณนะครับเจ้าของภาพแล้วก็คนที่ส่งมาด้วยนะส่งภาพมาด้วยคือพ่อตุ๋ยเนี่ยเขาเป็นคนที่นิสัยดีนะครับและเขาเป็นเบาหวานด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ แผลเนี่ย แผลของญาติเขาเนี่ยที่ส่งมาให้โจเนี่ยถือว่าโจต้องกราบขอบคุณมากๆนะครับ คือเขาก็เป็นเหมือนเคสอาจารย์ใหญ่ผมนั่นแหละ จริงไหมนะครับกว่าเราจะได้ภาพพวกนี้มาเนี่ยก็เราก็ต้องรอนะครับว่า20กว่าวันเขาเป็นอย่างไร จนนะครับเขาก็ได้ส่งภาพมาให้โจเนี่ยเป็นภาพสุดท้ายที่ณปัจจุบันแผลเป็นแบบนี้ไม่ต้องตัดขา ไม่ต้องตัดอวัยวะ น้ำเหลืองดี เลือดดี น้ำตาลลดลงมา แผลก็ดี น้ำเหลืองก็ดี ชะงัดนักแลเลยครับ ด้วยความปรารถนาดีกับโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้มาพูดมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับแผลเบาหวานได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับ ต้องผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าหากท่านใดมีแผลนะครับ แผลจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นแผลเรื้อรังแผล คือแผลคุณวักแล้วกันนะครับ ผมก็โอเคนะ ผมก็ดูแลให้ แผลจากเบาหวาน ผมก็โอเคให้นะครับ เรื่องของแผลเนี่ย ผมรู้สึกว่าชำนาญไปแล้วนะครับ คือผมกับป๋าจุ๋ยเนี่ยก็โอเคนะครับ ได้ช่วยกันตรงนี้ แต่โจก็จะมีการผสมตัวสมุนไพรอื่นๆเข้าไปด้วย เพื่อที่จะปรับน้ำเหลืองนะครับ ให้ดี ปรับสมดุลในร่างกาย ปรับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์พอดี ปรับไขมันให้อยู่ในเกณฑ์พอดี แผลก็ไม่ต้องตัดขาชะงัดนักแลเลยครับ สวัสดีครับผม ด้วยความปรารถนาดีนะครับ โอเคครับ สู้ๆนะครับผม